ทุกคนค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาที่ yundaeclinic นะคะ ตามแม่มาเลยจ้า วันนี้นะคะเราจะมาทำโปรแกรม HIFU เพราะว่าโบเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของอายุเริ่มเยอะนะคะ ผิวหน้าหย่อนคล้อย มีเหนียง ผิวไม่กระชับ รูขุมขนกว้างนะคะ และนี่ก็คือสภาพผิวหน้าของโบเอง อันดับแรกนะคะก็จะเป็นการ clean หน้านะคะ จากนั้นเนี่ยจะทำ HIFU ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยกว่าโบจะทำ HIFU ได้ต้องมีการแปะยาชานะคะ แต่ว่าเครื่องนี้นะคะใช้เจลเย็นๆ แล้วก็ทำได้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาเร็วมาก จึ้งมาก หน้ายกกระชับขึ้นทันที แวะไปที่ yundaeclinic ได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาไม่จำกัดช็อตนะคะ แวะไปได้เลย ผิวหน้านายกขึ้นทันทีรวมถึงรูขุมขนที่แบบเปิดกว้างอ่ะก็กระชับขึ้นทันทีเลยนะคะ แวะไปเลยนะ